เอสาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละภยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละภยัง อุปสัมปทัง ทุติยัมปาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละภยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละภยัง อุปสัมปทัง ตติยัมปาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละภยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละภยัง อุปสัมปทัง อะหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คะเหตวา ปัพพาเชทะมัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ อะหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คะเหตวา ปัพพาเชทะมัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ อะหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คะเหตวา ปัพพาเชทะมัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตะจะปัญจะกกัมมัฏฐาน เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา อหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยมหังวทามิตังวเทหิ
อามะพันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณี อทินนาทานาเวระมณี อพรัมมจริยาเวระมณี มุสาวาทาเวระมณี สุลาเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี วิกาลโภชนาเวระมณี นัจจะคีตะวาทิตะวิสูกทัสนาเวระมณี มาลาคันทะวิเลปนะ ธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานาเวระมณี อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณี ชาตะรูปะระชตะ ปฏิคหนาเวระมณี อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 อหังพันเตนิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ อุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ อุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปาสาติเกนะสัมปาเทธะ
สาธุพันเต อัชฌะตักเคธานิเถโร ไมหังภาโร อหัมปิเถระสะภาโร อัชฌะตักเคธานิเถโร ไมหังภาโร อหัมปิเถระสะภาโร อัชฌะตักเคธานิเถโร ไมหังภาโร อหัมปิเถระสะภาโร
อยันเตปโต
อามะพันเต
ยังสังฆาติ
อามะพันเต
ยังตราสังโฆ
อามะพันเต
ยังตรวาสโก
อามะพันเต
พุทธัง
นัตถิพันเต
ขันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โซโซ
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะพันเต
พุทธิโสเส
อามะพันเต
อนาโนเส
อามะพันเต
นาสิราชพโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวิสติวัสโสเส
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปตะจีวรัง
อามะพันเต
กินนโมสิ
อหังพันเตนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปัชฌายโยเมพันเต อายสมาสุภโรนามะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปตุโนภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิภันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปตุโนภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิภันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปตุโนภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ
กราบ